ตลาดหุ้นไทยตอนนี้เนี่ยนะครับ เหมือนกำลังยืนอยู่บนทางแยกเลยครับ มีทั้งคนที่มองว่า เฮ้ย นี่แหละโอกาส กับอีกฝั่งที่บอกว่าระวังให้ดี มีความเสี่ยงซ่อนอยู่ วันนี้เราจะมาแกะรอยกันดูครับว่า ภาพจริง ๆ แล้วเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ ใช่ครับ คือสถานการณ์ของตลาดหุ้นบ้านเรา หรือเซ็ตตอนนี้เนี่ยมันส่งสัญญาณที่แบบขัดกันเองอยู่พอสมควรเลย พอเป็นแบบนี้ปุ๊บคำถามใหญ่ที่ตามมาสำหรับนักลงทุนก็คือ ตกลงแล้วนี่มันเป็นโอกาสให้เข้าไปเก็บของ หรือว่าเป็นความเสี่ยงที่แบบควรจะถอยออกมาก่อนดี เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆกันไปเลยนะฮะ เราจะมาลองชั่งน้ำหนักกันดูมัดต่อมัดเลย ระหว่างฝั่งกระทิงที่มองว่าตลาดกำลังจะขึ้น กับฝั่งหมีที่บอกว่า เฮ้ยต้องระวังตัวให้ดี โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ฝั่งกระทิง หรือฝั่งที่มองบวกกันก่อนเลยดีกว่า มาดูกันครับว่ามีอะไรที่ทำให้ตลาดหุ้นไทยเราเนี่ยมันยังดูน่าสนใจอยู่ อย่างแรกเลยที่ต้องพูดถึงคือเรื่องของเงินปันผลครับ ดูตัวเลขนี่สิครับ 3.7%นี่คืออัตราผลตอบแทนเงินปันผลโดยเฉลี่ยนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับตลาดอื่นๆ ในภูมิภาคเดียวกันเนี่ยต้องบอกว่าโดดเด่นมากสำหรับใครที่มองหาผลตอบแทนสม่ำเสมอ หรือที่เรียกกันว่า yield hunting เนี่ยตัวเลขนี้ถือว่าเย้ายวนใจสุดๆเลย และมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องปันผลอย่างเดียวนะครับ ถ้าเรามองลึกลงไปที่พื้นฐานเศรษฐกิจเนี่ย บ้านเรามีความหลากหลายมาก ทั้งธนาคาร พลังงาน แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ การท่องเที่ยวกับการบริโภคในประเทศที่กำลังฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่ง อันนี้เป็นอีกจุดแข็งสำคัญเลยนะฮะ แล้วก็ยังมีอีกปัจจัยที่น่าลุ้นก็คือ ถ้าธนาคารแห่งประเทศไทยมีการผ่อนคลายนโยบายการเงินขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย นั่นจะเป็นผลบวกโดยตรงกับตลาดหุ้นเลย ฟังดูดีใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน เราต้องมาดูอีกด้านของเหรียญด้วย นั่นก็คือมุมมองของฝั่งหมี ที่เขาก็มีเหตุผลที่น่ากังวลอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว เราไปดูกันครับว่าความเสี่ยงหลักๆ ที่ตลาดกำลังเจออยู่เนี่ย มันมีอะไรบ้าง และนี่คือจุดที่ต้องบอกว่าเป็นจุดอ่อนสำคัญอย่างหนึ่งของตลาดหุ้นไทยเลยครับ นั่นก็คือการพึ่งพาเงินทุนจากต่างชาติ หรือ fund flow สูงมาก ภาพมันชัดเจนเลยครับ พอเงินไหลเข้ามาปุ๊บดัชนีก็วิ่งขึ้น แต่พอเงินไหลออกเมื่อไหร่ ตลาดก็โดนกดดันอย่างหนักทันที ผลที่ตามมาก็คือความผันผวนที่ค่อนข้างสูงครับ นอกเหนือจากเรื่อง fund flow ที่เป็นตัวแปรสำคัญแล้วเนี่ยนะฮะ มันยังมีปัจจัยอื่น ๆ ที่น่ากังวลซ้อนเข้ามาอีก ไม่ว่าจะเป็นการคาดการณ์เศรษฐกิจบ้านเราเองที่ถูกปรับลดลง เรื่องค่าเงินบาทที่ถ้าแข็งค่าขึ้นมาก็จะกระทบส่งออกเต็ม ๆ แล้วก็อย่าลืมปัจจัยภายนอกอย่างเศรษฐกิจจีนที่เป็นคู่ค้าหลักของเรา ถ้าเขาชะลอตัว เราก็โดนผลกระทบไปด้วยเต็ม ๆ เหมือนกันครับ โอเค พอเราเห็นภาพทั้งสองฝั่งที่มันเหมือนกับกำลังชักเย่อกันอยู่แบบนี้แล้วเนี่ยคำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วในฐานะนักลงทุน เราควรจะวางเกม หรือวางกลยุทธ์กับตลาดตอนนี้ยังไงดี ในสถานการณ์ที่ตลาดยังมีความไม่แน่นอนสูงแบบนี้ กลยุทธ์ที่หลายคนมองว่าน่าสนใจก็คือการทยอยเข้าซื้อ หรือที่เรียกว่า scale in ครับ ไอเดียมันง่ายๆเลยครับ คือแทนที่เราจะทุ่มเงินทั้งหมดไปในครั้งเดียว ตุ้ม เราก็แบ่งเงินออกเป็นไม้ๆ อาจจะสัก3ไม้ แล้วค่อยๆ เข้าไปเก็บทีละส่วนตามจังหวะที่เหมาะสม วิธีนี้มันช่วยบริหารความเสี่ยงจากความผันผวนได้ดีมากครับ แล้วก็แน่นอนว่าต้องโฟกัสไปที่กลุ่มที่จะได้ประโยชน์เต็มๆ จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในประเทศด้วย แล้วถ้าถามว่ากลุ่มไหนล่ะที่น่าจับตามองเป็นพิเศษ ก็ต้องเป็นกลุ่มที่เกาะไปกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในประเทศเลยครับ ภาพในสไลด์นี้ชัดเจนมาก ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มธนาคาร กลุ่มท่องเที่ยวและสันทนาการ รวมไปถึงกลุ่มค้าปลีก พวกนี้คือกลุ่มที่เรียกว่าเป็น domestic play คือมีโอกาสเติบโตได้ดีจากกำลังซื้อในประเทศที่กลับมานั่นเองครับ ทีนี้สำหรับใครที่เป็นสายเทคนิค ต้องจับตาดูตัวเลข 2 จุดนี้ไว้ให้ดีเลยนะครับ แนวรับสำคัญตอนนี้เนี่ยจะอยู่ที่โซนประมาณ 1,260 จุด ถ้าดัชนีหลุดตรงนี้ไปอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ส่วนแนวต้านที่ต้องฝ่าไปให้ได้ก็คือ 1,300 จุดครับ ถ้าผ่านไปได้แล้วยืนดังอย่างแข็งแกร่งนะฮะ นั่นอาจจะเป็นสัญญาณที่ดีว่าเรากำลังจะเห็นขาขึ้นรอบใหม่ก็ได้ เอาละครับ มาถึงช่วงสรุปกันแล้ว เรามาดูกันดีกว่าว่าจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย จะกลั่นออกมาเป็นคำแนะนำที่เอาไปปรับใช้ได้จริง ๆสำหรับนักลงทุนแต่ละสไตล์ได้ยังไงบ้าง จะเห็นได้เลยนะครับว่ามันไม่มีคำตอบที่ถูกที่สุดเพียงคำตอบเดียว เพราะสุดท้ายแล้วกลยุทธ์ที่ดีที่สุดมันขึ้นอยู่กับสไตล์ของแต่ละคนเลยครับ นักลงทุนระยะกลางถึงยาวอาจจะมองอย่างหนึ่ง ในขณะที่สายเทรดระยะสั้นก็อาจจะมีอีกมุมมองหนึ่ง สิ่งสำคัญคือต้องเลือกให้เหมาะกับกรอบเวลา และระดับความเสี่ยงที่ตัวเองรับได้ครับ ทีนี้คำถามสุดท้ายที่น่าสนใจมากก็คือ ถ้าให้เลือกแค่ตัวชี้วัดเดียวที่สำคัญที่สุดที่ต้องตามดูแบบเกาะติดเลย ไม่ว่าจะรายวันหรือรายสัปดาห์ ตัวชี้วัดนั้นมันคืออะไร และคำตอบก็คือ net foreign flows หรือกระแสเงินทุนสุทธิของนักลงทุนต่างชาตินั่นเองครับทำไมถึงเป็นตัวนี้ ก็เพราะว่ามันเป็นปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อทิศทางของดัชนีเซ็ตได้แบบ ทันทีและรุนแรงที่สุด ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนสายไหน ระยะสั้นหรือระยะยาว การจับตาดูตัวเลขนี้อย่างใกล้ชิด อาจจะเป็นกุญแจดอกสำคัญที่สุดเลยก็ได้นะครับ ในการตัดสินใจลงทุนในตลาดหุ้นไทยในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแบบนี้ครับ